อันนี้เป็นหนองมันปลานะครับ หนองมันปลาเป็นพื้นที่สาธารณะของชุมชน คำว่าสาธารณะคือประชาชนทุกคนที่จะใช้ได้ทั้งหมดนะครับ พอเป็นข้อพิพาทแล้ว วัดนะครับ วัด กรรมการวัดผู้ใหญ่บ้านกำนันเทศบาลอำเภอจังหวัดทุกอย่างรับผิดชอบที่สาธารณะตามกฎหมายนะครับ ดังนั้นเมื่อวัดเห็นเอกชนทำอย่างนี้แล้ววัดจะทำยังไงต่อวัดต้องรับผิดชอบนะครับเนี่ยเพราะว่าเป็นข้อพิพาทด้านกฎหมายกันแล้วคุณต้องรับผิดชอบ ถ้าไม่รับผิดชอบนะครับ ก็แล้วแต่เวรกรรมไปตามกฎหมายนะครับนี่ครับคือใครมาแตะต้องเรื่องสาธารณะไม่ได้นะครับนี่คือเป็นที่สาธารณะคือพื้นที่ของประเทศไทยนะครับต้องดูแลร่วมกันครับ คือที่ตัดเพราะว่าเป็นข้อพิพาทนะครับ มันเป็นเขตน้ำนะครับเขตน้ำเป็นเขตสาธารณะ สาธารณะระหว่าง ชุมชน กับวัด กับเจ้าหน้าที่ท้องที่ท้องถิ่นนะครับก็มีการถมดินนะครับ มีการถมดินกินพื้นที่สาธารณะนะครับแล้วก็มีการฟ้องร้องเป็นข้อพิพาทกันเพื่อที่จะให้แก้ไขนะครับ คำว่าแก้ไขคือให้รื้อที่ถมนะครับออกแต่เรื่องอาญาค่อยว่ากันต่อไปนะครับแล้วก็ <coughs> อันนี้เป็นของหมู่บ้านพวงเพชรเนาะ หมู่บ้านพวงเพชรเนี่ยเขารับผิดชอบนะครับ เขารับผิดชอบ ยื่นออกไปประมาณ2 เมตรเขารับผิดชอบเลย2 เมตรแล้วก็ยาวประมาณสัก10 กว่าเมตรนะครับ เขาจะตัดออกแล้วก็ คืนพื้นที่ให้ที่สาธารณะให้ชุมชนนะครับนี่คือ พวงเพชรอย่างนี้เลยนะครับรับผิดชอบนะครับ เส้นโฉนดคือเสา คือตรงเสานี้ใช่ไหมเสานี้ แล้วก็ไปถึงนู่นแล้วไปถึงนู่น ไปถึงเสานู่น นั่นเลยตรงนี้เลยตรงชี้ไปนั่นนะ แก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับท่ออย่างใหญ่เลยนะครับเนี่ย ทั่วขอนแก่นประมาณ10 จุด หลายร้อยล้านนะครับหลายร้อยล้าน ครับแต่ว่า สร้างมาเกือบปีแล้วครับ เกือบปีมีปัญหาเรื่องฝนเมื่อกี้นะครับแล้วก็ช่วงหน้าแล้งนี้ หน้าหนาวหน้าแล้งจะสร้างต่อนะครับมีสัญญาถึงเดือน ตุลาปีหน้านะครับจะต้องทำให้เสร็จนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำท่อ เมตร กว่าๆครับเมตร50นะครับ ทำท่อเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับของ ตำบลบ้านเป็ดอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นครับเนี่ยเส้นทางนี้ที่จะทำเนี่ยคือ 1,500 เมตรนะครับ ก็จากนี้จะไปจาก ข้างหน้านู้นเป็นบึงหนองโคตรนะครับที่จะให้น้ำไหลจากนู้นนะครับไหลจากถนนมะลิวันนะครับ ถนนมะลิวันข้ามไปรอ8แล้วก็ไปค่ายศรีหราชเดโชไปถึงหมู่บ้านเล็กนคราแต่ว่า ทางชุมชนบอกว่าน้ำทางนู้นเนี่ยท่วมยังไม่ถึงหมู่บ้านเล็กคลาเลยต้องลงไปอีกประมาณสัก300 เมตรนะครับ300 เมตรถึงหมู่บ้านพวงเพชรน้ำถึงจะไหลข้าม มาตรงนี้ได้นะครับเนี่ยครับสร้าง ไม่ใช่เกือบปีแล้วนี่ยังได้แค่นี้นะครับว่าติดฝนนะครับ